ข่าวด่วน คุมตัวหมอทศพรไปตชด.ภาคหนึ่ง หมอทศพรไม่ได้รับการประกันตัว หมอทศพรเขาทำอะไรผิดหรือ หรือเพียงแค่การดูแลรักษาพยาบาลประชาชนในม็อบคือความผิดในสายตาทรราช จากเรื่องราวของหมอทศพร เสรีรักษ์ นักเคลื่อนไหวนักกิจกรรม อดีตผู้สมัครสสพรรคเพื่อไทย ซึ่งปกติแล้วไปปรากฏตัวตามม็อบต่างๆคอยทำหน้าที่แพทย์ที่คอยดูแลให้กำลังใจ นิสิตนักศึกษา จึงเป็นที่คุ้นหน้าคุ้นตาของบรรดาน้องๆหนูๆ เพราะใช้คำว่าลุงหมออาหมอคอยให้กำลังใจ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ในกรณีการสลายม็อบ ที่แยกปทุมวัน หมอทศพรเสรีรักษ์เป็นอีกคนหนึ่งที่ออกไปเผชิญหน้า ไปพูดไปจากับตำรวจ ว่าอย่าทำร้ายประชาชน อย่าใช้น้ำผสมสารเคมีทำร้ายที่ทำให้เกิดอาการแสบตัวแสบตาเป็นอันตรายต่อผู้คนได้ ยังไม่ทราบแน่นอนว่าสิ่งที่หมอทศพรเสรีรักษ์ทำในสายตาของบรรดาทรราชเขาทำอะไรผิด เรื่องราวดังกล่าวเป็นที่ฮือฮาและเกรียวกราวในโลกออนไลน์สื่อออนไลน์หลายสำนักได้นำเสนอเรื่องราวของหมอทศพร ผู้จัดการออนไลน์เสนอว่าตำรวจไม่ให้ประกันหมอทศพรคุมตัวส่งบก.ตชด.ภาคหนึ่งเจ้าตัวเผยไม่กังวล นายแพทย์ทศพรกล่าวหลังภายหลังรับทราบข้อกล่าวหาว่า ส่วนตัวไม่รู้สึกกังวลอะไร การกระทำต่างๆเป็นไปด้วยความบริสุทธิ์ใจ ผู้จัดการออนไลน์โพสต์ว่า ค้านประกันตัวหมอทศพรฝ่าฝืนพระราชกำหนดฉุกเฉินคุมตัวส่งตชด.ภาคหนึ่ง ทั้งนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจได้คัดค้านการประกันตัว พร้อมส่งตัวนายแพทย์ทศพรเสรีรักษ์ไปยังกองบัญชาการตำรวจ ตระเวนชายแดนภาคหนึ่ง เนชั่นทีวีเผยว่าหมอทศพรวืดประกันตัวตำรวจควบคุมเข้าตชด.ภาคหนึ่ง หลังจากที่นายแพทย์ทศพรเสรีรักษ์ อดีตผู้สมัครพรรคเพื่อไทยได้เดินทางเข้ารายงานตัวที่สน.ปทุมวัน ตามที่ถูกออกหมายจับในข้อหาเข้าร่วมชุมนุมมั่วสุมหรือกระทำการอันเป็นการยั่วยุให้เกิดความไม่สงบ ก่อนเข้ารายงานตัวที่สน.ปทุมวัน หมอทศพรได้เปิดใจกับบรรดาน้องๆหนูๆที่ไปให้กำลังใจ และกล่าวว่าอย่าร้องไห้เพราะเราทำด้วยความบริสุทธิ์ใจไปฟังหมอทศพรพูดกันนะครับสั้นๆเพียงไม่กี่วินาที
ห้ามเครียด วันนี้มาส่งผมที่ห้ามร้องไห้ต้องยิ้มนะทำงานแล้วมีความสุข ผมไปม็อบไปชุมนุมที่ไหนเนี่ย ผมก็ไปสนุกสนานกับน้องๆทำให้น้องๆสนุกนะเราต่อสู้กับซากศพ เราก็ต้องต่อสู้แบบสนุกนะไม่ต้องอย่าไปเครียด แล้วชีวิตจะมีความสุขนะไม่งั้นจะเชื่อเหรอผมผ่านเหตุการณ์ 14 ตุลา 16
และเรื่องราวดังกล่าวไทยรัฐออนไลน์ได้นำเสนอโดยมีรายละเอียดใจความว่า คุมตัวหมอทศพรไปตชด.ภาคหนึ่งผิดพระราชกำหนดฉุกเฉินเจ้าตัวยันไม่กังวล เมื่อวันที่ 18 ตุลาคมเวลา 18 นาฬิกาไทยรัฐได้รายงานข่าวว่า คุมตัวหมอทศพรเสรีรักษ์ไปตชด.ภาคหนึ่งเจ้าตัวยันไม่รู้สึกกังวล ยันทำไปด้วยความบริสุทธิ์ใจ เชื่อพรุ่งนี้ศาลจะให้ประกันตัว ด้านสน.ปทุมวันแจ้งข้อหาผิดพระราชกำหนดฉุกเฉิน เมื่อเวลา 16 นาฬิกาวันที่ 18 ตุลาคมที่สน.ปทุมวันนายแพทย์ทศพรเสรีรักษ์อดีตผู้สมัครพรรคเพื่อไทย พร้อมด้วยทีมทนายความเดินทางเข้าพบพนักงานสอบสวนสน.ปทุมวัน หลังจากเมื่อวานนี้ 17 ตุลาคมศาลแขวงปทุมวันได้ออกหมายจับในความผิดฐานฝ่าฝืนข้อกำหนดในการห้ามมิให้มีการชุมนุมมั่วสุมหรือกระทำการอันเป็นการยุยงให้เกิดความไม่สงบเรียบร้อย ตามความในมาตรา 9 ประกอบมาตรา 11 แห่งพระราชกำหนดการบริหารราชการสถานการณ์ฉุกเฉิน 2548 โดยมีนายศิรวิทย์เสรีธิวัฒน์หรือจ่านิว นางสาวชยิกาวงศ์นภาจันทร์หรือแซนอดีตกรรมการบริหารพรรคไทยรักษาชาติหลานสาวนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรี นางสาวขัตติยาสวัสดิผลหรือเดียนายกิติรักษ์ณระนอง และดร.ธีรารัตน์สำเร็จวานิชนายพิชัยนริตพันธ์ นายเดชาธรบำรุงเรืองหรือฮอกกี้แรปเปอร์ประเทศกุมีพากันให้กำลังใจ นายแพทย์ทศพรกล่าวเข้าพบพนักงานสอบสวนว่า วันนี้มาแสดงความเจตนาบริสุทธิ์ว่าไม่กลัว ตำรวจไม่ต้องมาจับถ้าอยากจะจับตนจะเดินมาเอง อยากถามตำรวจว่าจับกันเรื่องอะไร ตนทั้งนี้ตนเคลื่อนไหวทางการเมืองมาตลอดชีวิตแต่ปีนี้เป็นปีของเยาวชน ตนเองออกมาช่วยน้องๆนักศึกษามาช่วยให้ข้อมูลทางการแพทย์ไปตั้งเต็นท์แพทย์พยาบาลเพื่อมวลชนช่วยเหลือน้องๆผู้ชุมนุม ไม่เคยเข้าไปกระตุ้นปลุกเร้าปลุกปั่นแต่อย่างใดแต่เข้าไปทำให้ม็อบมีความสุขมากกว่า ส่วนที่สังคมมองว่ายุติธรรมหรือไม่กับการออกหมายจับแพทย์อาสาตนมองว่าความยุติธรรมไม่เคยมีในประเทศไทย ตอน 14 ตุลาคม 16 เป็นปีที่ประชาชนได้พบกับความยุติธรรมแต่ 14 ตุลา 63 ประชาชนพบ ความยุติธรรมที่ลดลงอย่างไม่เคยมีมาก่อน องค์กรยุติธรรมถูกท้าทายความเชื่อมั่นในกระบวนการยุติธรรมถูกสั่นคลอนไปหมด ดังนั้นการจะออกหมายจับกลุ่มนักศึกษาเป็นการตั้งข้อหามาก่อนแล้วค่อยหาเหตุผลมารองรับ นายแพทย์ทศพรกล่าวอีกว่าตนมองว่าเป็นธรรมดาที่รัฐจะใช้อำนาจในการจัดการกับผู้ชุมนุมเพราะต้องรักษาอำนาจของตนให้ได้ถึงที่สุดเหมือนคนกำลังจมน้ำเฮือกสุดท้ายต้องดิ้นรนตะเกียกตะกายไขว่คว้าอะไรก็ได้ก็พยายามทำการจะจับกุมประชาชนถามว่าจะจับหมดหรือ แล้วจะเอาประชาชนนับแสนไปขังที่ไหนฝากถึงรัฐบาลว่าผู้ชุมนุมกลุ่มนักศึกษาไม่มีแกนนำ ทั้งแสนคนถือว่าตัวเองเป็นแกนนำทั้งหมด ดังนั้นรัฐบาลไม่มีทางสู้กับประชาชนเป็นแสนเป็นล้านได้จึงขอให้จับตนคนเดียวอย่าไปรุกรานจับกลุ่มน้องๆอีกเลย ยืนยันว่านักศึกษาชุมนุมด้วยความสงบไม่มีความรุนแรง วันนี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีคือซากศพไปแล้ว ฝากถึงทหารตำรวจรัฐบาลและพรรคร่วมรัฐบาล ท่านจะกอดซากศพไปทำไมสุดท้ายฝากไปถึงพี่น้องประชาชนทุกคนอยากให้สังคมดีขึ้นก็อย่าอยู่เฉยทุกคนต้องออกมาช่วยกันแล้วบ้านเมืองจะเกิดการเปลี่ยนแปลงแน่ และในวันนี้พร้อมที่จะเข้าไปพบกับน้องๆที่ถูกจับกุมก่อนหน้านี้จะได้รับการประกันตัวหรือไม่ได้ไม่ทราบแต่อยากเข้าไปคุยกับน้องๆนายแพทย์ทศพรกล่าว ต่อมาเวลา 17:05 น.นายแพทย์ทศพรกล่าวว่า ทางพนักงานสอบสวนสน.ปทุมวันได้แจ้งข้อหาให้ตนทราบว่าผิดพระราชกำหนดฉุกเฉินและจะส่งตัวไปพบพนักงานสอบสวนที่กองบังคับการตำรวจตระเวนชายแดนภาค 1ดำเนินงานตามขั้นตอนซึ่งตนไม่รู้สึกกังวลอะไร การกระทำทั้งหมดเป็นไปด้วยความบริสุทธิ์ใจพรุ่งนี้ตนเชื่อว่าศาลจะให้ประกันตัว อีกทั้งวันนี้ระหว่างถูกจับกุมตัวตนจะได้วาดรูปไผ่ดาวดินเหตุการณ์ที่ถูกล็อกคอเมื่อวันที่ 13 ตุลาคมที่ผ่านมาให้เสร็จเสียทีขณะที่ตำรวจคุมนายแพทย์ทศพรขึ้นรถได้มีประชาชนที่เดินทางมาให้กำลังใจตะโกนว่าปล่อยเพื่อนเราปล่อยเพื่อนเราและขอให้คุณหมอสู้ๆขอให้คุณหมอสู้ๆมีรายงานข่าวแจ้งว่านายแพทย์ทศพรเสรีรักษ์อดีตผู้สมัครพรรคเพื่อไทยได้ขอให้นายพิชัยนริตพันธ์รองหัวหน้าพรรคร่วมขึ้นรถเดินทางไปที่กองบังคับการตำรวจตระเวนชายแดนภาคหนึ่งด้วย นั่นคือเรื่องราวที่ไทยรัฐออนไลน์ได้นำเสนอ ไปดูเหตุการณ์ที่นายแพทย์ทศพรเข้าไปขอร้องเจ้าหน้าที่ว่าอย่าทำร้ายประชาชน เข้าไปพูดไปจาไปให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่ตำรวจในฐานะที่เป็นแพทย์อาสามาดูแลความปลอดภัยของน้องๆเยาวชนเด็กมัธยมที่มาร่วมกันชุมนุมต่อต้านรัฐบาลในวันนั้น
วันนี้รู้ไหมไอ้รถพวกนั้นอะคันละเป็นล้านๆเนี่ยมาฉีดน้ำฉีดแก๊สน้ำตา
ได้ยินเสียงกันไหมครับ
ใส่ประชาชนเนี่ยแสบตาไปตามๆกัน
บรรยากาศราชเทวีนะครับบรรยากาศที่ราชเทวี
นะครับ เคยโดนบ้างไหม นะ พรุ่งนี้ผมจะไปเจอผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะจะนัดพวกที่แสบตาพวกที่โดนน้ำตาโดนแก๊สน้ำตาทั้งหลายเนี่ยเอาไปตรวจที่โรงพยาบาลตำรวจเอายาที่โรงพยาบาลตำรวจให้
ใช่
แล้วจะไปคุยถ้าท่านบอกว่าไม่มีแก๊สน้ำตาจะให้เอารถเนี่ยมาลองฉีดใส่พวกน้องดูเอาไหมครับ
ฟังไว้นะฮะ
ดูว่าจะแสบตาไหมดูว่าจะเป็นอันตรายไหม นะ กลับไปพักผ่อนเนี่ยตำรวจต้องหยุดงานให้หยุดกันได้หมด นะลองดูว่าถ้าพวกเราไม่เชื่อฟังคำสั่งเนี่ย จะทำอะไรได้ประชาชน น้องๆจะปะทะกับประชาชนไปทำไม นะครับ เราก็ต้องเจอกันอีกน้องก็ต้องมายืนอย่างเงี้ยทุกคืนทุกคืน ไม่มีใครเป็นการนำจับอานนท์ไปจับไม้ไป จับเพนกวินไป ทุกคนก็มากัน นะ ผมไปดูทุกคนนะตั้งชุมนุมกันเนี่ยไอ้นั่งไกลเวทีกันลิบลับเลยถามว่าฟังรู้เรื่องไหมไม่รู้เรื่องแล้วมาทำไมมาไล่ประยุทธ์ ทุกคนมีจิตใจอย่างนี้เหมือนกันหมดทุกคนก็รู้ดีผมเชื่อน้องๆทุกคนเนี่ยถามว่าชอบนายกคนนี้ไหม ไหนคนไหนชอบนายกประยุทธ์ช่วยยกมือขึ้นหน่อยแสดงเจตนายืนยันหน่อยบอกว่าประยุทธ์เป็นนายกที่ดีที่สุดในประเทศไทยถ้าน้องๆทุกคนยกมือตอนนี้เนี่ยผมจะกลับบ้านเลย แล้วจะไม่มาช่วยม็อบไม่มาช่วยชุมนุมอะไรทั้งสิ้นเลย มีใครกล้าบอกไหมครับว่ารักนายกประยุทธ์
ใช่ไหม อ่า
ไหนใครรักนายกประยุทธ์ยกมือขึ้น
รักนายกไหมฮะ
นะ
อยู่ในระเบียบ
วันนี้ก็กลับไป
รัฐที่จ่ายเงินเดือน
ขอให้นอนหลับฝันดีกันทุกคนนะ
รัฐที่ให้ยาไปส่ง
นอนหลับฝันดีกันทุกคนนะแล้วก็ให้ จิตอยู่ในจิตสำนึกไว้ว่าเรากินเงินเดือนของประชาชนจะไม่ทำร้ายประชาชนอย่างเด็ดขาดนะครับ ผมกลับไปบ้านแล้วนะจากหน้าสยามสแควร์พอพวกเราถอยร่นสลายไป ทางจุฬาเรียบร้อยก็คิดว่าเรียบร้อยผมก็วนไปดูตรงราชประสงค์อีกทีหนึ่งก็เห็นเรียบร้อยดีก็ขับรถออกไปเพราะ
นั่นคือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แพทย์อาสาการทำหน้าที่ช่วยเหลือประชาชนเป็นการกระทำความผิดหรือนี่ สังคมย่อมบอกได้เองว่านี่คืออะไรรัฐบาลกำลังทำอะไร และล่าสุดจากการชุมนุมที่เกิดขึ้นในวันนี้วันที่ 18 ตุลาคม มีการชุมนุมทั่วประเทศมากกว่า 50 จุด กล่าวได้ว่าผู้คนนับล้านล้านที่มาร่วมการชุมนุมในวันนี้ เป็นการชุมนุมทางการเมืองที่เกิดขึ้นภายในวันเดียวทั่วประเทศและยิ่งใหญ่มากที่สุดในประวัติศาสตร์ชาติไทยเลยก็ว่าได้ หลังจากการชุมนุมเสร็จสิ้นโดยไม่มีการสูญเสียแต่อย่างใดในวันนี้ ทางแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุม หนึ่งในสมาชิกราษฎร ได้ออกแถลงการว่า นับล้าน 18 ตุลานี้บันทึกไว้ในประวัติศาสตร์ นับล้านคนออกมาบนท้องถนนหลายจังหวัดทั่วประเทศ มันจะเติบโตขึ้นเรื่อยๆไม่มีวันหยุด หากคุณไม่รับข้อเรียกร้องจากประชาชนผู้รักประชาธิปไตยที่คนเท่ากัน จงรับข้อเรียกร้องและชนชั้นนำจงยอมแพ้ไปเสียเพราะไม่มีอำนาจใดยิ่งใหญ่ไปกว่าประชาชน นี่คือการเคลื่อนไหวของประชาชนที่ไม่ว่าสิ่งใดไม่อาจหยุดยั้งได้ ขอขอบคุณประชาชนที่ออกมาร่วมต่อสู้กับเผด็จการทรราช ส่วนในวันพรุ่งนี้จะไปที่ไหนโปรดติดตามจากเรา #18 ตุลาไปม็อบ #ม็อบ18 ตุลา นั่นคือประกาศอย่างเป็นทางการถึงท่าทีในวันพรุ่งนี้ 19 ตุลาเราจะไปที่ไหนไปร่วมสร้างอนาคต อนาคตของประชาชนอยู่ในมือประชาชน สองขาจงก้าวเดินสองมือจงชูขึ้นอย่างทายท้า
หากเธอได้ยินเสียงเพลงบรรเลงเธอจงกลับไปเรียกไพรพล มันคือทวงทำนองของสามัญชน คนธรรมดา อย่างเรา หากเธอได้ยินเสียงกลองกระหน่ำมันคือเสียงเท้าของมวลชน กระหึ่มด้วยแรงประสานของเสรีชนคนใต้ฟ้าเดียวกัน
ไม่มีใครสูงส่งกว่าใครไม่มีค่ะ
เราจะต่อสู้เคียงบ่าเคียงไหล่กันจนถึงเส้นชัย
พวกศักดินาจงพินาศประชาราษฎร์จงเจริญ
ไม่มีอำนาจใดในโลกล่า ผู้ปกครองต่างมาแล้วสาบสูญ ไม่มีใครล้ำเลิศน่าเทิดทูน ประชาชนสมบูรณ์นิรันดร์ไป เมื่อยืนหยัดต่อสู้ผู้กดขี่ ประชาชนย่อมมีชีวิตใหม่ เมื่อท้องฟ้าสีทองผ่องอำไพ ประชาชนย่อมเป็นใหญ่ในแผ่นดิน เมื่อท้องฟ้าสีทองผ่องอำไพ ประชาชนย่อมเป็นใหญ่ในแผ่นดิน และทั้งหมดนี้คือเรื่องราวของ ด่วนคุมตัวหมอทศพรไปตชด.ภาคหนึ่ง หมอทศพรไม่ได้รับการประกันตัว เขาทำอะไรผิดหรือการคอยดูแลรักษาพยาบาลประชาชนในม็อบเป็นความผิด การทำหน้าที่แพทย์อาสาเป็นความผิดแบบนั้นหรือในสายตาทรราช ต่อเรื่องราวดังกล่าวเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรเชิญแสดงความคิดเห็นด้านล่าง แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่ง Channel เรื่องเล่าข่าวการเมืองออนไลน์สะท้อนความคิดเห็นชาวเน็ตไทยสู่คนไทยทั่วโลก ภารกิจในการกดไลค์กดแชร์ข้อมูลข่าวสารของฝ่ายประชาธิปไตย ในห้วงเวลาแห่งการสถาปนาประชาธิปไตยที่แท้จริงของประชาชนนี้ ถือเป็นภารกิจที่สำคัญยิ่งในประวัติศาสตร์การเมืองยุคใหม่ที่กำลังเขียนขึ้นด้วยมือประชาชน และเพื่อนๆที่ต้องการสนับสนุนให้ช่องข่าวเล็กๆแห่งนี้ยังคงฮือฮาและเกรียวกราวในโลกออนไลน์ได้ต่อไปนานๆ สามารถสนับสนุนได้ด้วยการกดสมัครหรือกดจอย เริ่มต้นที่เดือนละ 35 บาท ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ